30 นาทีแล้วค่ะ อันนี้ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ <laughs> กับข้าวเช้าๆ มีประโยชน์นะคะ อาหารดีมีประโยชน์เด้อพี่น้อง ขนุน <laughs> นี่กับข้าวเช้า เมนูเช้ามื้อนี้กินบ่หมดดอก ยายลาวก็สิกินไปฮอดยามเว็นยามค่ำพู้นล่ะค่ะ เฮ็ดไว้จักสองอย่าง ที่จริง แต่แกกินไม่เป็นนะ ไอ้นั่นน่ะ ผัดมะระใส่ไข่เนี่ย คุณครูเมนูชอบนั่นน่ะ ผัดมะระใส่ไข่ ครูก็ชอบมากเลย เมื่อวานไปเห็นมะระก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวเอามาผัดใส่ไข่ ผัดมะระใส่ไข่มันเป็นเมนูของคนเป็นเบาหวานนะคะ เบาหวานเนี่ยเขาให้กินมะระเป็นหลักเลย นี่ๆ คุณครูสิแนะนำนะคะ อันนี้ภาคภูมิใจนำเสนอนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงค่ะ เรียกว่ามันขุนศรี อันนี้เป็นมันขุนศรีค่ะ ข้างหนึ่งเพิ่นคือสิเป็นแมงอยู่นี่ นี่ เป็นแมงข้างหนึ่ง สิได้กินข้างเดียวเด้นี่พี่น้อง <laughs> แย่งกันกินกับหนอนผู้ละข้าง ข้างนี้ก็จะดีค่ะ ปกติแล้วกินผลไม้นี่ก็สิแย่งกันกินกับหนอนเด้พี่น้อง บางคนเห็นว่า โอ๊ย มีหนอนแล้วโยนถิ่ม คุณครูบ่โยนถิ่มเด้ ก็ปาดทิ้งเนาะ หม่องที่เพิ่นเป็นหนอนเป็นหยัง เฮาก็ปาดเพิ่นทิ้งไป เพราะว่าหยัง มันเป็นความปลอดภัยเด้ มันเป็นความปลอดภัยมากกว่าความขยะแขยงนะ <laughs> เพราะว่าเนี่ยไม่มีสารเคมี ไม่ได้ฉีดอะไรทั้งสิ้น แต่ว่านี้คือมะม่วง อันนี้เป็นมะม่วงมันขุนศรีค่ะ ตอนนี้เพิ่นจะเริ่มสุกนะคะ มันขุนศรีนี่จะไม่ให้ทานสุกเลย ทานครึ่งสุกครึ่งดิบค่ะ เขาเรียกว่าเหิมๆ เนาะ เป็นลูกห่ามๆ เนี่ย เป็นมะม่วงที่อร่อยมากนะคะทุกคน เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัว แต่กลิ่นไม่เหม็นนะ เป็นกลิ่นแบบยังไงอะ คนหลายคนไม่เคยกิน เพราะว่าเขาเป็นมะม่วงที่หายากอยู่ ไม่ค่อยมีคนเอามาปลูก ลูกใหญ่มาก มันขุนศรี นู่นต้นข้างหลัง คุณครูจะปาดเนื้อมันให้เบิ่งเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง เนื้อเพิ่นสิเป็นสีเหลืองเข้มแบบนี้ อันนี้คือมันขุนศรี บ่เป็นหนอนค่ะ หน่วยนี่ดีหมดเลย นี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิเหิมคาต้น ครูก็เพิ่งเก็บมา อันนี้เป็นมะม่วงมันขุนศรี เบิ่งมา งามบ่พี่น้อง เป็นมันขุนศรีลูกแรกที่กินปีนี้ คุณครูก็ถ่ารอคอยว่าสิกินเพิ่นเด้ ชอบกินมะม่วงมันขุนศรี อร่อยนะทุกคน หน่วยใหญ่ สีสวย รสชาติก็อร่อยหอมหวาน ไม่ได้เอาไปกินกับข้าวเหนียวนะ อันนี้จะไม่กินกับข้าวเหนียว เป็นมะม่วงที่เนื้อแน่นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แกนเพิ่นนี่น้อยๆ นี่ แกนน้อยๆ แกนยาวๆ น้อยๆ นี่ได้แล้วค่ะ